อิเมโคปนายสมันโตเตระสสังฆาทิเสสาธัมมาอุเทสังอาคัจฉันติ สัญเจตนิกาสุกาวิสัตถิอัญญตระสุปินันตาสังฆาทิเสโส โยปนาภิกขุโอตินโนวิปริณเตนะจิตเตนะ มาตุคาเมนะสัตถิงกายสังสักขังสมาปัจชัยยา หัตถคหังวาเวนิคหังวาอัญญตระสวา อัญญตระสวาอังกัสสะปรามสนังสังฆาทิเสโส โยปนาภิกขุโอตินโนวิปริณเตนะจิตเตนะ มาตุคามังตุทุลลาหิวาจาหิโอภาสยา ยถาตังยุวายุวติงเมถุนุปสันหิตาหิสังฆาทิเสโส โยปนาภิกขุโอตินโนวิปริณเตนะจิตเตนะ มาตุคามัสสะสันติเกอัตตกามปาริจริยายะวนังภาสยา เอตตะขังภัคคินิปาริจริยานัง ยามาติสังสิลวันตังกัลยาณธัมมังพรหมจาริง เอเตนะธัมเมนะปริจริยาติ เมถุนุปสันหิเตนะสังฆาทิเสโส โยปนาภิกขุสัญจริตังสมาปัจชัยยา อิทิยาวาปุริสมติงปุริสสวา อิทิมติงชายตเนวาชารตเนวา อันตมโสตังคณิกายปิสังฆาทิเสโส สัญญาจิกายปนาภิกขุนากุติงการยมาเนนา อัสสามิกังอตุเทสังปมาณิกาการเรตภา ตัตตริทังปมานังทีคโสทวาทัสวิทัตถิโยสุขตวิทัตถิยา ติริยังสัตตันตราภิกขุอภิเนตภาวัตถุเทสนายา เตหิภิกขุหิวัตถุงเทเสตพังอนารัมพังสปริกมนัง สารัมเพเจภิกขุวัตถุสมิงอปริกมเน สัญญาจิกายะกุติงการายา ภิกขุวาอนาภินยวัตถุเทสนายาปมานังวะอติกามยสังฆาทิเสโส มหลกัมปนาภิกขุนาวิหารังการยมาเนนา สัสสามิกังอตุเทสังภิกขุอภิเนตภาวัตถุเทสนายา เตหิภิกขุหิวัตถุงเทเสตพังอนารัมพังสปริกมนัง สารัมเพเจภิกขุวัตถุสมิงอปริกมเน มหลกังวิหารังการยาภิกขุวาอนาภินยวัตถุเทสนายสังฆาทิเสโส โยปนาภิกขุภิกขุงตุโทโทโสอปติโต อมูลเกนะปาราชิเกนะธัมเมนะอนุทังสยา อเปวนามานังอิมัมหาพรหมจริยาจาวยันติ ตโตอปเรนะสมเยนะ สมนุคาหิยมาโนวาอสมนุคาหิยมาโนวา อมูลกันเจวะตังอธิกรณังโหติภิกขุจะโทสังปฏิทาติสังฆาทิเสโส โยปนาภิกขุภิกขุงตุโทโทโสอปติโต อัญญภาคิยัสสะอธิกรณัสสะ กินจิเทสังเลสมตังอุปาทายะปาราชิเกนะธัมเมนะอนุทังสยาอเปวนามานังอิมัมหาพรหมจริยาจาวยยันติตโตอปเรนะสมเยนะสมนุคาหิยมาโนวาอสมนุคาหิยมาโนวา อัญญภาคิยันเจวะตังอธิกรณังโหติ โกจิเทโสเลสมโตอุปาทินโน ภิกขุจะโทสังปฏิทาติสังฆาทิเสโส โยปนาภิกขุสมัคคัสสะสังคัสสะเพทายะปรกมัยยาเพทนาสังวัตนิกังวาอธิกรณังสมาทายะปะไคหะติทายา โสภิกขุภิกขุหิเอวมัสสวจนิโย มาอายสมาสมัคคัสสะสังคัสสะเพทายะปรกมิ เพทนาสังวัตนิกังวาอธิกรณังสมาทายะปะไคหะอัฏฐาสิสเมตายสมาสังเคนะสมโคหิสังโฆสัมโมทมาโน อวิวัฒมาโนเอกุเทโสภาสวิหรติติ เอวันจะโสภิกขุภิกขุหิวุจจมาโนตเทวปะคันหยาโสภิกขุภิกขุหิยาวตติยังสมนุภาสิตโพตัสสะปฏินิสขายายาวตติยันเจสมนุภาสิยมาโนตังปฏินิสัชยา อิเจตังกุสลังโนเจปฏินิสัชยาสังฆาทิเสโส ตัสเสวะโคปนาภิกขุสาภิกขุโหนติอนุวัตกาวควาทกา เอโกวาทเววาตโยวาเตเอวังวัฏยุง มาอายสมันโตเอตังภิกขุงกินจิอวจุธา ธรรมวาทีเจโสภิกขุวินยวาทีเจโสภิกขุ อัมหากันเจโสภิกขุชันทันจะรุจินจะอาทายะโวหรติ ชานาติโนภาสติอัมหากัมเปตังขมติติ เตภิกขุภิกขุหิเอวมัสสุวจนิยา มาอายสมันโตเอวังอวจุธา นาเจโสภิกขุธรรมวาทีนาเจโสภิกขุวินยวาทีมาอายสมันตานัมปิสังฆเพโทรุจิตาสเมตายสมันตานังสังเคนะสมโคหิสังโฆสมโมทมาโน อวิวัฒมาโนเอกุเทโสภาสุวิหรติติ เอวันจเตภิกขุภิกขุหิอุจจมานาตเทวปะคันหยุง เตภิกขุภิกขุหิยาวตติยังสมนุภาสิตภาตัสสะปฏินิสขายายาวตติยันเจสมนุภาสิยมานาตังปฏินิสัชยุง อิเจตังกุสลังโนเจปฏินิสัชยุงสังฆาทิเสโส ภิกขุปเนวะทุปจชาติโกโหติ อุเทสปริยาปันเนสุสิกขาปเทสุภิกขุหิสหธรรมิกัง วุจจมาโนอัตตานังอวัจจนิยังกโรติ มามังอายสมันโตกินจิอวจุธา กัลยาณังวาปาปกังวา อหัมปายสมันเตนะกินจิวคามิ กัลยาณังวาปาปกังวา วิรมาทายสมันโตมะมะวจนายาติโสภิกขุภิกขุหิเอวมัสสวัจนิโย มาอายสมาอัตตานังอวัจนิยังอากาสิ วัจนิยเมวะอายสมาอัตตานังกโรโต อายสมาปิภิกขุวเทตุสหธัมเมนะ ภิกขุปิอายสมันตังวัคคันติสหธัมเมนะ เอวังสังวัฏหิตัสสะภควโตปริสายะทิทังอัญญมัญญวัจเนนะอัญญมัญญวุธาปเนนะอาติ เอวัญจะโสภิกขุภิกขุหิอุจจมาโนตเทวปะคันหยา โสภิกขุภิกขุหิยาวตติยังสมานุภาสิตโพตัสสะปฏินิสขายายาวตติยันเจสมนุภาสิยมาโนตังปฏินิสัชฌยา อิเจตังกุสลังโนเจปฏินิสัชฌยาสังฆาทิเสโส ภิกขุปเนวะอัญญตรังคามังวานิคมังวา โอปนิสายวิหรติกุลโทสโกปาปสมาจารโร ตัสสโคปาปกาสมาจาราทิสันติเจวสุยันติจา กุลานิจะเตนะตุทาเนทิสันติเจวสุยันติจา โสภิกขุภิกขุหิเอวมัสสวัจนิโย อายสมาโคกุลโทสโกปาปสมาจารโร อายสมโตโคปาปกาสมาจาราทิสันติเจวสุยันติจา กุลานิจายสมตาตุทาเนทิสันติเจวสุยันติจา ปกมตายสมาอิมัมหาอวาสาอลันเตอิทวาเสนะอาติ เอวัญจะโสภิกขุภิกขุหิอุจจมาโนเตภิกขุเอวังวัฏยา ชนะคามิโนจะภิกขุโทสคามิโนจะภิกขุ โมหคามิโนจะภิกขุภยคามิโนจะภิกขุ ตาทิสิกายะอาปติยาเอกจังปภาเชนติ เอกจังนปภาเชนติติ โสภิกขุภิกขุหิเอวมัสสวัจนิโย มาอายสมาเอวังอวจา นาจะภิกขุชนะคามิโนนะจะภิกขุโทสคามิโน นะจะภิกขุโมหคามิโนนะจะภิกขุภยคามิโน อายสมาโคกุลโทสโกปาปสมาจารโร Āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca. Kulāni cāyasmatā duṭṭhāne dissanti ceva suyyanti ca. Pakkamattāyasmā imamhā āvāsā alante idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya. So bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā. Nava paṭhamā pattikā cattāro yāvatatiyakā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvatihaṃ jānaṃ paṭicchādeti, tāvatihaṃ tena bhikkhunā akāmā parivatthabbaṃ. Parivutthaparivāsena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ bhikkhumaṇattāya paṭipajjitabbaṃ. Ciṇṇamānatto bhikkhu yattha siyā vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho. Tattha so bhikkhu abbhetabbo ekena pi ce ūno vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho. Taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabhito. Te ca bhikkhū gārayhā, ayaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Saṅghādiseso niṭṭhito.